안녕
สวัสดีครับ ผมนายทิชชูนะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Dragon Nest นะครับผม จะเป็นยังไงเชิญติดตามและรับชมได้เลยครับ เอาละเจ้า monster พร้อมจะเดินทางไปกับฉันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ตามฉันมานะ อย่าชักช้าล่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันการเอา สถานที่แห่งนี้อาจจะดูหนาวไปหน่อยนะ แต่ก็ต้องเดินระวังด้วยล่ะ นี่นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย นาย อ้าว ทำไมไม่ตามมาเนี่ย เอาละ ตอนนี้ผมอยู่เมืองบ้านเกิดตัวเองนะ อยู่ๆก็อยากกลับมาคิดถึงบ้านเกิดอันนะ พ่อแม่สบายดีหรือเปล่าอ่ะ ฉันสบายดีอ่ะ เดี๋ยวฉันมานะ โอเค วันนี้ผมก็จะมา cast ด่านอะไรดีเอ่ย ผมลืมบอกไปเกมนี้ ระบบ NPC นะครับ ทำออกมาได้ดีมาก เราสามารถพูดคุยกับ NPC ได้ เนี่ย เอาคนนี้เลย สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ ข้าเป็นผู้ช่วยงานเทศกาลในส่วนของพระราชวังค่ะ
เนี่ย เห็นไหม เขาตอบโต้เราด้วย แล้ว เงินเดือนดีไหม
การที่ท่านสนุกกับงานเทศกาลก็ถือว่าเป็นการช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะ
อ้าว ตอบคนละประเด็น เอาละ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทัวร์ที่ด่าน Forest with Forest นะครับผม อันนี้เป็นการ cast ครั้งแรกของผมเลยนะครับ อาจจะดูมีการผิดพลาดหรือพูดกระตุกกระตักไปหน่อย มือใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ cast ส่งประกวดกิจกรรม The Mouse เล่นจริงเสียงจริงนะครับ จริงๆก็ขอแค่กาชาก็พอละ ไปไปมาก็อยากได้ปีก <laughs> โอเคครับ เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ เดินตรงไปนะ ข้างหน้าก็จะเจอสุนัขสองขานะครับผม มีพิษร้ายแรงมาก นั่นไง โดนกัดจนได้ โอนตีนไป ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ผมคิดผิดคิดถูกว่าเนี่ย ที่มาด่านพวกนี้เนี่ย จริงๆแล้วผมชอบ feel map พวกนี้นะ มันเป็นหิมะเป็นโทนเย็นอ่ะ ผมชอบ ผมเป็นผู้ชายอย่างนี้แหละ สบายๆขาวๆ อันนี้ก็จะมี monster เพิ่มขึ้นมา เป็นหนู หนูหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนูอะ เจาะหูด้วยดูดิ แจกไป โอวัลติน โอวัลติน ปิดของดีกว่าครับ โอวัลติน ไหนๆก็ออกสื่อละ ผมอยู่มังกรขาวนะครับ อยู่เซิร์ฟมังกรขาว อยู่กิวมะยมนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อได้นะ ผมไม่ใช่หัวหน้ากิวนะ แต่ ผมเป็นกิวคนเชียงใหม่อ่ะ ใครอยู่เชียงใหม่ก็ อยากเข้ากิวมะยมก็ search เข้าได้เลยนะครับผม ต้องการคงเชียงใหม่ด้วย กิวนี้เป็นกันเองครับ โฆษณาเลย ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ monster ตัวเดิมครับ ง่ายๆครับ มันง่ายสำหรับตอนนี้แหละ ผมเวล50แล้วเนี่ย อาชีพที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือ การเดียนนะครับผม เป็นคนรักปาร์ตี้ครับ นี่ก็สามารถเตะได้นะ อันนี้ก็เตะได้ด้วย นี่ มาทั้งที ลุกลานเต็มที่ ไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องกิน <laughs> รุนแรงจัง เนี่ยดูดิ สถาปัตยกรรมของแมปนี้ ด่านนี้มัน สวยมากเลยเนี่ย ผมว่า ผมว่านะ อย่าบอกนะว่าผมเป็นเส้น ก็เจอ monster ตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้จะมีโล่ มีตะบอง เราสามารถ เราเตะมัน มันจะกันนะ ดูดิ อันนี้ไม่กันไหม ตัวเมื่อกี้กัน ตัวนี้กันไหม ดูดิ มันกัน มันมีโล่เหมือนผมเลยอะ โล่มันสวยกว่าผมอีกอะดูดิ ตีไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ดูมันดิ ดูมันแจกเลือดกันดิ นี่เราก็มี เดี๋ยวเราแจกเลือดให้พวกนายนะ ได้กันนะเปล่า หวังว่าจะได้นะ น่ะ มันเรียกกำลังเสริมมาเนี่ย มันคือก๊อบลิน ก๊อบลิน ก๊อบลิน ก๊อบลิ้นนะครับ ก๊อบลิ้น ลิ้นมี2อันนะครับ ก๊อบลิ้น โอ้ย มุกแป๊ก ขอโทษนะครับ มุกแป๊ก เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ กำจัดซะ นี่ แจกตีน แจกตีน ชาวนา ไถ ผมสงสัยมานานแล้วว่า มันกินอะไรกันเนี่ย แต่ละด่านนี้ เจอกองไฟแบบนี้เหมือนกันหมดเลย เป็นญาติกันแน่ๆเรียนรู้มา จิ้งจก จิ้งจก ไม่จิ้งจกอ่ะ จิ้งจก จิ้งจก โจก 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 โจกตัวเบ้อเร่อเลย มีงูด้วย มีมันด้วย กินมัน เดี๋ยวจะกินเนื้อไก่ เนื้อไก่ เนื้อไก่
เนื้อไก่เนื้อไก่อร่อยดี
ไก่อร่อยดี
เนื้อหมี เนื้อหมีเนื้อหมีอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องกิน ต่อไปก็คงถึงบอสแล้วล่ะครับ ไปดูหน้าตาบอสกันเถอะ แน่ ดูมันใส่หมวกกันน็อกดิ เป็น ดูมันเดิน วุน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  ลื่นลื่น <laughs> เขามาแรงนะ วุนวุนมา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  ลองสตาร์ทดิวุนแชท รถเสียสตาร์ทไม่ติดอ่ะ <laughs> ตีไปเรื่อยๆครับ เล่นแบบนี้แล้วนึกถึงสมัยก่อน ตอนวิวแรกๆ นะ เรามาหนึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่านะ ลูกผู้ชายอ่ะ มันไม่เฟี้ยวนะถ้าเล่นหมูอ่ะ ฮะ จะเอาเหรอ เอื้อเอื้อ มาเลยอ่ะ <laughs> ตีลมอ่ะ หวนลม อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุดสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมขอจบการทัวร์ครั้งนี้เลยดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเคครับ ทิ้งดิ่งฮะ โอ้ย เป็นคนมีไฟ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีอะไร พิเศษให้ดูอีกนะ ชากรซาชิมิ
นายมีอะไรกับฉันอีกล่ะซูชิ
นายจะไปจริงๆเหรอ นายยังติดหนี้ค่าราเมงฉันอยู่นะ
ฮะอะไรนะ
ราเมงอะราเมงกะเพราส้มอะ
ฉันจำไม่ค่อยได้เลยงั้นฉันคงต้องขอตัวก่อนนะโก
ไม
ย
่
เอาเฮ้ย <laughs> เอาไม่ได้เฮ้ยตันนะเอา
มา ซาชิมิ มาปุ๊บหัวกันเลย หัวแดงนะ นี่ โอ้ย เล่นแรงว่ะ เนียน
เฮ้ยชีตไอ้สัสไอ้สัส
กูเก็บได้ไหมเนี่ย <laughs> มึงอย่าเก็บมึงอย่าเก็บ <laughs> อุ้ยดูมึงแหลกดิโอ
มึงอะไร
ใช้โปรแกรมนี่มั้งเลย นี่
โอ้โหหลบดิจิตอลเลย
ช็อตไป
เอ้ามีการหยุดค้างเหรอ
<laughs> นี่ถ่ายไปนี่ อสุจิ ฮึด
เอ้ยหลบได้เอ้ย
โห
ลอยมาน้องลอย
นี่รู้จักน้อยไปแล้ว
เสร็จกู
ให้มันตีนะ
เอ้ย
อ้าว <laughs> อ่ะเฮ้ย
โดน
เกิดอะไรขึ้น แปลกมาก ตัดสินกันรอบนี้รอบเดียวนะ
เอา เอาระเบิดกิน
ใครชนะเป็น Duel Master Duel
ดูเอลอะไรดูเอลอะไร
อืม แกกับดักที่มอบอยู่
โอ้ย อะไร
คำสั่งจากพระเจ้าอ้าว
พระเจ้าพระเจ้า
พระเจ้าลงทันด้วยท่านี้แหละ
เอาไอ้เชี่ยพระเจ้า
ไงอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนวะ
<laughs> ตีลมกันเนี่ย หลับไปซะ
ไม่ตายครับ
ไม่อยากใช้คอมโบนะ
เออ
เอ้ยไปไหนวะ
เนี่ยครับนี่เป็นการ หลบแบบหล่อๆ
หัวแดง ไปไหนซาชิมิ
อุ้ยอุ้ยเหี้ย ไอซูชิ
ซาชิมิน่าจริงก็เข้ามา เนี่ย แดดร้อนเฉยๆยก แดดร้อนแดดร้อน อุ๊
เอ้ย
อะไรวะ ลงทานลงทานทานทาน
อุ้ยเชี่ยโกใครเจอ
<laughs> โชคดีจ้ะซาชิมิ คุณครับ
ครับครับครับ
คุณได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าฮะ
เสียงอะไรคุณครับคุณหูฝาดหรือเปล่าฮะ
ลองหันไปดูดิครับ
ทางไหนครับผมทางไหนครับ
ทางซ้ายคุณนะครับ
เฮ้ยคุณหูฝาดตาฝาดลิ้นฝาดจมูกรูจมูกฝาด
ดูเต็นดิเต็นเนี่ยเต็นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรครับ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรนะคุณหูฝาดหรือเปล่าครับ
โอ้ ไม่ได้ละอันนี้ต้องเข้าไปดูมา แย่แย่ นะวิ่งไปเลย ช้าก่อนซาชิมิ ไกลไปไหมสัตว์
มึงช้า
<laughs> ช้าก่อน ซูชิ
มึงอะซูชิไอ้เหี้ย
<laughs>
บางนานมีคืนละวันที่รู้สึกดีดี แต่ฉันก็รู้เราคง